เทียบให้ดูกันเลยนะจ๊ะ ใครแบบว่ากำลังตัดสินใจ ถ้าถามว่าซื้อไซส์ใหญ่ไปเลยได้ไหมสำหรับน้องแรกเกิด ถามว่าใช้ได้ไหมได้เหมือนกันนะคุณแม่แต่ว่าด้วยความที่เขาไซส์ใหญ่แล้วน้องแรกเกิดอะตัวเล็กๆ ช่วงแรกๆคุณแม่อาจจะลำบากนิดนึง แนะนำให้ซื้อเป็นไซส์ตามช่วงอายุก็จะโอเคกว่านะคะ ไซส์ใหญ่จะใช้คู่กับขาตั้งไม่ได้นะคุณแม่ก็คือน้ำหนักน้องก็จะเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเขาออกแบบมาให้น้องนะคะ นั่งอาบกับที่พื้นนะคะ แต่ถ้าเป็นไซส์เด็กเล็ก ก็ยังสามารถใช้คู่กับขาตั้งได้นะคะทั้งอ่างอาบน้ำแล้วก็ขาตั้งนะคะ มีรับประกันให้ 1 ปีค่ะ ถ้าซื้อไปแล้วนะ เราจะมีกระดาษให้คุณแม่นะคะ คุณแม่ก็สแกน QR code แล้วก็ลงทะเบียนรับประกันได้เลยค่ะ อ่างไซส์ใหญ่สำหรับน้อง 9 เดือนถึง 3 ขวบนะคะ ถ้าเป็นไซส์เล็กสำหรับน้องแรกเกิดจนถึง 12 เดือนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นโฟมนุ่มๆ น้องสามารถนั่งพิงได้เลยนะคะ มาดูสินค้าจริงได้ที่พุงกลมเมืองทองธานีนะคะ